ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับธิดาจำแลงผ้ากาบบัว อุบลราชธานีประจำปี 2564 ค่ะ วันนี้เหล่าสาวงามนะคะกว่า 60 หมายเลขนะคะ ที่จะมาประชันความงามกันบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นค่ะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใครตายก็เล็กหีบศพได้เลยค่ะ หลังโรงพยาบาลใหญ่ของเรานะคะ ผู้สนับสนุนหลักของน้องตุ๊กกี้นะคะ กราบสวัสดีคณะกรรมการนะคะ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน น้องตุ๊กกี้มีความสุขมากที่ได้มาร่วมงานในกิจกรรมของงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ น้องตุ๊กกี้ก็ฝากให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหน้ามนคนอุบลขี้บ่กลผู้นี้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องตุ๊กกี้นะคะ หมายเลข 1กมลชนกกิตติกุลนะคะลำดับต่อไปขอเชิญหมายเลข 2 เลยค่ะ มีแมว
ได้
มีควายแล้วก็มี
ค่ะ
หมานะคะ
ทบทวนเนี่ยเด้อมันสิหลงนะครับผม
แต่ละหมายเลขนะคะ หมายเลข 1 จะเดินไปตอบคำถามตรงนั้นนะคะ โดยให้ตอบคำถามไม่เกิน 1 นาที
ครับ
คำถามก็คือว่า ถ้าคุณเป็นสัตว์เหล่านั้น คุณจะทำประโยชน์อะไรต่อมนุษยชาติได้อย่างไร เชิญค่ะ
เชิญครับคนแรกเลยครับ
ไปค่ะหมายเลข 1 ค่ะ ปรบมือต้อนรับหมายเลข 1 ด้วยนะคะ นางงามพยายามสวยนะคะ
เดินลงไปด้วยการจ้อนสิ้นครับผม
วุ้งวุ้งวุ้ง ค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าน้องตุ๊กกี้ได้เป็นหมานะคะ น้องตุ๊กกี้จะทำคุณประโยชน์ให้กับคนตาบอดค่ะ พาคนตาบอดไปจูงไป ทำงานหรือไปข้ามถนนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วน้องตุ๊กกี้ก็เลี้ยงหมาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก โดยน้องตุ๊กกี้ไม่สามารถมีลูกได้ น้องตุ๊กกี้ก็เลยชอบเลี้ยงหมาเป็นลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่
ฟ้อนครับฟ้อนยาวยาว และผู้ที่ได้รับรางวัลนางงามพยายามสวย ในงานประกวดธิดาจำแลงผ้ากาบบัวอุบลราชธานีประจำปี 2564 ได้แก่
เป็นผู้เปิดทางให้กับเหล่านางงามทั้ง 60 หมายเลขนะสำหรับน้องตุ๊กกี้
ครับผม
เดินเข้ามานี่ไฟแบบกระพริบกระพริบกระพริบมาเลยนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห ถ้ารับมงนี่เหมือนแอนโทเนียโพซิลนะฮะ
<laughs> ยินดีด้วยนะคะขอบคุณคุณพักวัฒน์วาสการนะคะจากผู้บริหารร้านเดอะซันค่ะ
ครับผม